สวัสดีครับนักเรียนมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนักเรียนชั้นระดับประถมศึกษาปีที่สี่นะครับวันนี้นะครับครูใหม่ก็มีใบกิจกรรมนะครับมาให้นักเรียนทำกันเช่นเคยนะครับ อีกหนึ่งใบกิจกรรมนะครับ เพื่อที่เราจะต่อยอดไปเรียนหน่วยการเรียนรู้ต่อไปได้นะครับมีหนึ่งข้อนะครับโจทย์มีอยู่ว่า ให้นักเรียนพิจารณาภาพสถานการณ์ที่กำหนด ครับ แล้วเขียนเครื่องหมายถูกนะครับ ลงในช่องสี่เหลี่ยมหน้าข้อความที่เป็นปัญหา ครับ ตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อทำในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่สิบเจ็ดนะครับ ย้ำนะครับทำในหนังสือแบบฝึกหน้าที่สิบเจ็ดนะครับสังเกตดูว่าครูใหม่จะนำรูปภาพทั้งหกรูปมาให้นักเรียนได้พิจารณาการแก้ปัญหากันนะครับ ก็จะมีอ่านหนังสือนักเรียนทะเลาะวิวาทกันสอบได้คะแนนน้อยทำความสะอาดบ้าน ปลูกต้นไม้ ห้องเรียนสกปรกนะครับทั้งหมดนี้ทั้งหกภาพนะครับให้นักเรียนคิดดูซิว่า นะครับข้อความไหนที่เป็นปัญหานะครับดูจากข้อความและรูปภาพนะครับข้อความไหนรูปภาพไหนที่เป็นปัญหา นะครับให้นักเรียนทำเครื่องหมายเช็คถูกนะครับหน้าข้อความนั้นๆด้วยนะครับตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะครับ ทำในแบบฝึกหัดนะครับหน้าที่สิบเจ็ดนะครับ นะครับในวันนี้นะครับครูใหม่ก็ขอจบการอธิบายการทำแบบฝึกกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ